ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนนี้จะเกิด ปรากฏการณ์ บนท้องฟ้านั่นก็คือการเกิดสุริยุปราคา หรือว่าเรียกว่าจุดดับ ของดวงชะตาหรือของดวงดาว ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาให้ ลูกศิษย์ลูกหา เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมต่างหาก แต่อันนี้เราบอกแจ้งไว้ก่อน แต่ในเดือนนี้เนี่ย มีดวงดาวพระพุธ โคจรถอยหลัง ข้ามไปอีกราศีหนึ่ง ดาวอาทิตย์เดินหน้า แล้วก็ดาวพระเกตเดินย้ายราศี มีอยู่สามราศีที่ โคจรย้าย แต่ในขณะเดียวกัน นอกจากดาวพระพุธที่เดินถอยหลังพักราศีหรือเดินเสียหายแล้ว ดาวพระศุกร์ช่วงกลางเดือนก็เริ่มพักมนเสิร์ตเริ่มเดินโคจรถอยหลังเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวก็มีการมนขึ้น ดังนั้นดาวศุกร์ก็สวิง แต่ไม่ย้ายราศี เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่ามีดาวอะไรมั่งนะครับ เริ่มต้นเนี่ย คือดาวพระอาทิตย์จะเข้าสู่ราศีมีนได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคม ในขณะเดียวกัน ดาวพระพุธเขาเริ่มโคจรถอยหลังมาแล้ว แต่จะถอยหลังข้ามราศีถอยกลับมาที่ราศีกุมในวันที่ สิบหก มีนาคม และดาวพระเกตก็จะไปอยู่ที่ราศีสิงห์ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ดังนั้นเนี่ยเกิดโยกย้ายจริงๆอยู่สามดาว แต่โคจรวิปริตก็คือดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ แต่ดาวพระศุกร์ไม่ย้ายเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ นั่นย่อมแปลว่าจะเกิดผลกับ สิบสอง ลัคนาราศีอย่างไร ติดตามรับชมรับฟังกันได้ในคลิปกันเลยนะครับ สำหรับลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้นะครับ ก็แน่นอนละเรื่องของความรักของคุณอาจจะยังเป็นเปิดเผยตัวตนไม่ได้ หรือถ้าเป็นไปได้ไม่ควรเหมาะที่จะมีในช่วงนี้ เพราะตำแหน่งดาวยังคงไม่ได้อยู่มุมทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดใครที่แต่งงานกันแล้วก็ขอให้ค่อยๆดูแลกันไป หรือถ้าเกิดใครก็ตามนะครับจำเป็นจะต้อง มีเหตุนะครับ ก็อาจจะยังไม่ต้องพร้อมเปิดตัวที่บ้านสักหน่อย ก็ค่อยๆศึกษาดูใจกันอีกสักนิดนะครับ อีกเดือนสองเดือนผมว่าก็เดี๋ยวจะไปในจังหวะทิศทางที่ดีขึ้น แต่ในเดือนนี้กับเดือนหน้าขอให้อดทนกันก่อนให้มันผ่านพ้นไปสักนิดหนึ่ง ในขณะเดียวกันเรื่องของหน้าที่การงานผมว่าในช่วงแรกๆอาจจะมีเหตุไม่ค่อยเข้าใจระวังการทะเลาะเบาะแว้ง ระวังการว่ากล่าวหรือนินทาว่าร้ายทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงสักหน่อยหนึ่ง แต่หลังจากนั้นเนี่ยกลางเดือนเป็นต้นไปกับอยู่ในมุมจังหวะทิศทางที่ดี เรื่องของหน้าที่การงานมีโอกาสที่ตัวของคุณเองจะทำงานร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับต่างประเทศต่างชาติ หรือเขามาดูงานเราเรามาดูงานเขา มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ตรงนี้ผมว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี เว้นแต่ว่ามีอยู่มุมดาวหนึ่งถ้าใครก็ตามที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ย หากจำเป็นจริงๆที่ต้องรักษาตัว ขอให้คุณรักษาตัวช่วงตั้งแต่วันที่ สิบหก เป็นต้นไป กลับจะเป็นมุมที่ดีกับดวงชะตาของคุณเสียมากกว่าในช่วงหนึ่งถึงสิบห้ายังไม่ค่อยดีในเรื่องของการรักษาแต่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดมีนาสองห้าหกแปดกลับเป็นตำแหน่งทิศทางที่ดีเสียกว่านะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งในขณะเดียวกันในช่วงนี้เนี่ยดาวพระเกตเขาอยู่ในเรือนของ ธาตุชะเพราะการศึกษาการเรียนรู้ติดต่อสื่อสารต่างๆใดๆใครที่ชอบเรื่องราวลี้ลับเร้นลับนะครับโหราศาสตร์ หรือว่าเรื่องของ เรื่องลี้ลับนะครับ sixth sense ต่างๆช่วงนี้คุณอาจจะมีเรื่องของการสัมผัสได้บ้างมีเขาอาจจะมาบอกกล่าวมามาเข้าฝันและมาบอกเหตุว่าคุณจะเกิดเรื่องราวเหล่านั้นเหล่านี้ คุณก็อาจจะทำแล้วประสบผลสำเร็จหรือคุณจะไปในเรื่องของการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมว่ามีโอกาสติดต่อสื่อสารและท่านรับรู้ได้นะครับบางคนอาจจะมีบรรพบุรุษคุณอาจจะไปไหว้กราบท่านสักหน่อยหนึ่ง ว่าเอ๊ะช่วงนี้นะครับลูกหลานอยากจะกิจการก้าวหน้าถ้าเกิดทำได้แล้วเดี๋ยวจะเอาหมูหันเป็ดปักกิ่งเอาเรื่องของเอาอาหารมาถวายอากงอาม่าเรากงเราม่าเลยนะ ผมว่ามีแนวโน้มประสบความสำเร็จนะแนวโน้มเป็นอย่างนั้นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของ เงินเงินทองทองผมว่าในเดือนนี้ยังเป็นโอกาสดีอาจจะต้องเหนื่อยขึ้นมาหน่อยแต่โอกาสเรื่องเงินทองยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย อาจจะมีใช้เยอะใช้น้อยประหยัดไปประหยัดมาอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะมันเกิดเกิดกราฟอยู่ในตามสภาวะเศรษฐกิจแต่สำหรับลัคนามิถุนถือว่ามีแนวโน้มทิศทางเรื่องเงินเงินทองทองหรือได้ลาภมาได้โดยง่ายยังคงมีอยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของบทสรุปสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนเดือนมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่สิบห้าแล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ